กินไปเลย ฮ้อน
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่อง
ทั้งแซ่บ
กินแซบแบบเฟรมนะคะ กินแซบกับเฟรมนะคะ แซบแห้งจ้าพี่น้อง ตำกล้วย
ไม่แน่ใจไปยังวะประชุมไหม
สมอยากเลย
อ๋อ
แซ่บ
ทอดทอด
ไม่ได้กินโดนเลยเนี่ย
หลายสิบปีแล้วมั้ง
โอ้ย มาปานนั้น
ไม่ได้กิน3 เดือนนี่ละ
ลืมแม่มดแดง
อ้าว อืม แซ่บ
ต้มข้าวก็จะเฮ็ดเป็นอย่างมาตุ่มต้ม
ต้องมาอย่างไร
กี่นาที
หืม เอามากิน
ห้า
เอามาไหม
เป็น7 นาที
เอามาเนี่ย
แล้วก็ว่าก็รีบใส่น้ำเย็นเลย
นอกน้ำเย็น
อืม อืม
มันยังมันที่ไปกินทั้งใดดอก
จากหัวมาอันนี้เอามายังนี่
ไง
เอาไปครับ
กับนี่ก็แซ่บ
อื้อหือ
เป็นไง
อืม
ไม่ได้กินโดนละ
ตำคาเนาะก็สิแซ่บอยู่เนาะ
เนาะมันดูตำคาเนาะ
เมียงคา เมียงคาก็สิแซ่บดีว่ะ
มันนี่ตำกล้วย
ตำมันสุยางโลด แล้วก็ตำบักมี่น้อย เนาะ
ก็หนูว่าไปเนี่ย
มาแล้ว
มาบ่
ไปยัง
ตำบักมี่น้อยเนาะจะแซ่บนะ
ดูก็สิสงสัยยายเจี๊ยบมั้งหับมา
อ๋อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กับข้าว อืม
ผมยันขึ้นอีกยายมันบ่ค่อยกินยาหรอกแม่วนหรอกแม่
อืมเนาะ
โอ้ย
ไปยืนเบิ้งแม่มัน
ไปเฮ็ดกระท่อมอยู่หันเด้อล่ะสังกะสีบ่มีก็ไปเฮ็ดใหญ่
ไปยืนเบิ้งแม่ลูกมันถีบท้องแม่แม่ดิ้น
อืม
ยิ้มหน่อย
ไทย3 นาที เอาตะไคร้เจ้าเนี่ยกินไหมเอากินกับเบิ่งดู กินจังไดแซ่บ
มันบ่ไอ
บ่
อืมมีดไหม
กัดโลดยายกัดเอาโลดมีดบ่มี
พอทาน
กัดเลยกัดจะแซ่บๆเลยยาย ขออนุญาตใส่มือแล้วจ้ามื้อนี้
เขาว่ากินกับตะไคร้เขาว่ามันบ่ไอ
บ่มันเป็นยา
อืม
เป็นยาแก้ไอว่าซั่นพี่น้องจ๋าเฮ็ดเบิ่งเด้อ
เป็นยาแก้โควิด
โควิดแก้ไออุ๊ยได้หลายโรคจากกินตะไคร้ อืม
แก้
ลองซิมคือเพิ่นกันนะว่าเป็นจังได อืม อืมกรอบเลยหอมไหมพี่น้อง
หอม
หอมแล้วหอมแซ่บ อืม
กินกับแก้วบองเบิ้ง
อืม หอมแซ่บ หอมแซ่บแห้งพี่น้องจ๋า
พอดีติดพอดี ตั้งแต่หูเวลาพอดีเลย
ดูด
อืม อืมตะไคร้อ่ะแซ่บแห้ง
บอกตาซื้อกล้วยซื้อกล้วยสุก
อืม
ตามซื้อยีนึง25 บาทยายไผ่ซื้ออยู่บ้านยายเบื่อ10 บาท
บ่บอก
ลุงคิดพอ
อยู่บ้านอยู่ให้ยายกล้วยหอม
ฝากลงให้มากินวัน
อ๋อ
ตัวละ
ตัวอะไร
อยู่ไกลอยู่ไกลยายกล้วย
กินก่อนนะจ้ะ สวัสดีค่ะ